ตอนที่หกสิบเอ็ด จูบฉันก่อน การตัดสินใจฝ่ายเดียวของฟังเย่ที่จะเข้าร่วมท็อปเชฟโดยไม่ปรึกษาหารือกับปิงว่านทำให้เขาไม่พอใจ เมื่อฟังเย่ได้รับคำเชิญให้เข้าร่วมงานกาล่าประมูลเพื่อการกุศลเขาจึงตัดสินใจพาปิงว่านไปด้วยเพื่อทำให้บรรยากาศผ่อนคลาย ที่รักผมควรใส่ชุดไหนปิงว่านชูเบอร์กันดีและชุดสูทสีดำไว้หน้ากระจกหันไปหาฟังเย่ด้วยความไม่แน่ใจ ฟังเย่รู้สึกว่าปิงว่านดูดีในทุกสิ่งตอนนี้เพียงแค่สวมชุดลำลองประจำบ้านเสน่ห์ของปิงว่านก็ปรากฏชัดในชุดสูทสั่งตัดที่เน้นรูปร่างของเขามันคงน่าหลงไหลอย่างไม่อาจต้านทานได้ฟังเย่ไม่อยากให้ปิงว่านก้าวออกไปข้างนอกด้วยซ้ำสิ่งที่คุณคิดเกี่ยวกับปิงว่านสะกิดฟังเย่ซึ่งหลงทางในความคิดที่อยู่ข้างหลังเขาอันไหนดูดีกว่ากัน ชุดสูทช่วยเสริมบุคลิกของปิงว่านและจะต้องโดดเด่นอย่างแน่นอนฟังเย่ครุ่นคิดอย่างลึกซึ้งตอบว่าเลือกอันสีดำดูสง่างามและมีเสน่ห์มากกว่า จริงหรือปิงว่านค่อนข้างสงสัย ด้วยความมั่นใจอย่างแน่วแน่ฟังเย่ตอบว่าใช่รีบเปลี่ยนซะเราต้องไปแล้ว เมื่อมองดูนาฬิกาปิงว่านก็รีบออกไปแต่งตัว มันแน่นนิดหน่อยหลังจากแต่งตัวแล้วปิงว่านก็ติดกระดุม ยืนต่อหน้ากระจกที่ลูบท้องของเขาและมองจากซ้ายไปขวาเขาแสดงความกังวลว่า มันทำให้พุงของผมดูเห็นได้ชัดหรือเปล่า ทารกในท้องของเขาโตขึ้นและเห็นได้ชัดเจนท้องแบนปกติของเขาตอนนี้ยื่นออกมาเล็กน้อย ฟังเย่กล่าวว่าไม่ใช่อย่างนั้นเมื่อคุณหันกลับคุณจะดันพุงออกมาโดยไม่รู้ตัวเมื่อคุณยืนตัวตรงมันก็จะไม่แสดงออกมา การจ้องมองของฟังเย่จ้องไปที่ปิงว่านในตอนแรกเขาคิดว่าชุดสูทสีน้ำตาลแดงอาจจะดูฉูดฉาดเกินไปสำหรับปิงว่านแต่ตอนนี้ดูเหมือนว่าไม่ว่าชุดสูทจะมีดีไซน์อะไรก็ตามปิงว่านก็ต้องหันหน้าหนี ปิงว่านไม่ค่อยสวมชุดสูทที่เป็นทางการตอนนี้เขาสวมชุดที่ตัดเย็บอย่างดีแล้วเขาดูหรูหรามากขึ้นบรรยากาศสบายๆรอบตัวเขาจางหายไปเล็กน้อยถูกแทนที่ด้วยท่าทางของชนชั้นสูงเมื่อรวมกับการตั้งครรภ์เขาก็มีน้ำหนักเพิ่มขึ้นโดยปรากฏเป็นนายน้อยที่ได้รับการปรนนิบัติและมีสิทธิพิเศษทุกประการ เมื่อรู้สึกถึงการจ้องมองที่แทบจะจับต้องได้ของฟางเย่ปิงว่านจึงหันกลับมาและถามว่าทำไมคุณถึงจ้องมองผมแบบนั้นล่ะ ฟางเย่ตอบอย่างใจเย็นคุณดูดี คำเยินยอจะพาคุณไปทุกที่ปิงว่านล้อเล่นจิกเขาอย่างรวดเร็วแล้วโอบแขนรอบคอ คุณทนต่อผมไม่ไหวขนาดนั้นเลยเหรอ สำหรับฟางเย่สัมผัสสั้นๆนั้นไม่เพียงพอเขาดึงปิงว่านเข้ามาใกล้และจูบเขาอย่างเร่าร้อนโดยไม่พูดอะไรสักคำเขาน่ารำคาญมากทำไมจูบแรงขนาดนี้ปิงว่านสับสนจากการจูบอันเร่าเรินทำหน้าบูดบึ้งและบ่นเมื่อเห็นแก้มแดงและริมฝีปากบวมเล็กน้อยในกระจก การประมูลครั้งนี้จัดโดยสมาคมธุรกิจเมืองเจียงจัดขึ้นเป็นประจำทุกปีเพื่อดึงดูดนักธุรกิจที่มีชื่อเสียง ฟางเย่และกลุ่มของเขามาถึงไม่เร็วหรือช้าหลังจากนั่งลงแล้วพวกเขาก็ฟังคำกล่าวเปิดของเจ้าภาพหลังจากนั้นประธานพ่อค้าแห่งเมืองเจียงก็ขึ้นเวทีและกล่าวว่า ขอบคุณทุกท่านที่สละเวลาเข้าร่วมกิจกรรมการกุศลนี้และสำหรับความกรุณาของคุณทุกคน จากนั้นผู้ประมูลก็ก้าวขึ้นไปบนเวทีรายการรอบแรกเป็นประเภททองเงินและหยกมีการแสดงวิดีโอนำเสนอเกี่ยวกับสินค้าประมูลชิ้นแรก หลังจากวิดีโอจบลงผู้ประมูลก็ประกาศว่าหยกชิ้นนี้จากราชวงศ์ซึ่งประดิษฐ์โดยช่างฝีมือผู้มีชื่อเสียงเริ่มต้นที่ หนึ่งจุดแปดเก้า ล้าน การเพิ่มราคาเสนอแต่ละครั้งจะต้องไม่ต่ำกว่า ห้าพัน การประมูลเริ่มแล้ว คุณต้องการมันไหมฟางเย่ถามปิงว่าน ปิงว่านส่ายหัวแม้ว่าเมฆแกะสลักและภูมิทัศน์บนหยกจะสวยงามแต่เขาก็ไม่ได้สวมใส่สิ่งเหล่านี้มันจะเสียเปล่าที่จะซื้อมัน หลังจากนั้นไม่นานปิงว่านก็สนใจจี้หยกเจ้าแม่กวนอิมที่ห่อหุ้มด้วยทองคำงานชิ้นนี้มีขนาดเท่าหัวแม่มือทำจากหยกเนื้อแกะที่ดีที่สุดและแกะสลักอย่างวิจิตรบรรจง ปิงว่านแนะนำว่าที่รักเสนอราคาเอาอันนี้เราจะเอาไปให้เซียวเนียนใส่ได้ ได้ตกลงฟางเย่ยกไม้พายขึ้น ผู้ประมูลเห็นการเสนอราคาของฟางเย่และประกาศว่าเพิ่มการประมูลสองครั้งตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งจุดหก ล้านมีข้อเสนอใดที่สูงกว่านี้อีกไหมครับ ชายหนุ่มคนหนึ่งนั่งอยู่ด้านหลังฟางเย่สองสามแถวรีบชูไม้พายขึ้น หนึ่งจุดหกห้า ล้านสุภาพบุรุษเสนอราคา หนึ่งจุดหกห้า ล้านก่อนที่ผู้ประมูลจะดำเนินการต่อได้ฟางเย่ก็ยกไม้พายขึ้นอีกครั้ง หนึ่งจุดแปด ล้านเรียกครั้งแรก หนึ่งจุดแปด ล้าน เฉิงซุนซึ่งเพิ่มการเสนอราคาของเขาจากด้านหลังอย่างต่อเนื่องโน้มตัวไปข้างหน้าพยายามระบุตัวผู้เสนอราคาต่อเนื่องที่อยู่ข้างหน้า พ่อของเฉิงซุนซึ่งนั่งอยู่ข้างๆเขาแนะนำว่า ปล่อยมันไปเถอะเราหาเอาอันอื่นก็ได้นะลูก ไม่ ผมจับตาดูอันนี้ไว้แล้วพ่อเสนอราคาให้สูงกว่านี้ไม่งั้นคนอื่นจะได้ไป นายเฉิงยกไม้พายขึ้นอีกครั้งอย่างไม่เต็มใจวันนี้เป็นวันเกิดลูกชายของเขาและเขาได้สัญญาว่าจะให้ของขวัญแก่เขา เขาไม่สามารถผิดคำพูดของเขาได้ท้ายที่สุดแล้วเขาจะไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆให้กับลูกชายของเขาเอง เมื่อสังเกตราคาที่พุ่งสูงขึ้นปิงว่านจึงกล่าวว่าหากถึงสองล้านแล้วยังไม่เพียงพอเราควรปล่อยมันไปนะ ฟางเย่ตอบว่าไม่เป็นไรถือว่าเป็นการบริจาคเพื่อการกุศลหากภรรยาของเขาต้องการบางสิ่งบางอย่างให้กับลูกชายเขาจะมีความเป็นลูกผู้ชายน้อยลงทันทีหากไม่ได้มันมา ฟางเย่แจ้งให้ผู้ช่วยประมูลที่อยู่ข้างๆเขาทราบถึงการประมูลจำนวนสามล้านของเขาโดยไม่ลังเลใจจากนั้นจึงส่งต่อให้กับผู้ประมูล ผู้ประมูลประกาศเสียงดังสามล้านสุภาพบุรุษท่านนี้เสนอราคาตรงไปที่สามล้านมีการประมูลอีกไหม เมื่อได้ยินจำนวนเงินนายเฉิงหันหน้าไปหาเฉิงซุนลูกชายของเขาและพูดว่าเราไม่สามารถประมูลต่อไปได้นะลูกมีเงินสามล้านลูกรู้ไหมว่าเราจะซื้อหยกชนิดไหนได้บ้างแล้วพ่อจะซื้อให้ลูกแทน เฉิงซุนไม่ตอบสนองสายตาของเขาจับจ้องไปในทิศทางของฟางเย่และปิงว่าน เขาอยากรู้ว่าใครเป็นคนเสนอราคาสูงกว่าเขาและการมองด้านข้างระหว่างคู่ที่อยู่ข้างหน้าก็เป็นคำตอบ นั่นฟางเย่ไม่ใช่เหรอ ความลับของเขา แม้ว่าความหลงไหลอาจจะเกินจริงไปก็ตามความรู้สึกของเฉิงซุนที่มีต่อฟางเย่ไม่ได้ลึกซึ้งขนาดนั้น ในฐานะเกย์เขาตระหนักดีถึงรูปร่างหน้าตาและความมั่งคั่งของฟางเย่ ที่ทำให้เขากลายเป็นที่ต้องการอย่างมากในชุมชนเกย์ในเมืองเจียงการออกมาของเขาทำให้เกิดความปั่นป่วนมากในแต่ละครั้ง ชายหนุ่มทุกคนต่างจินตนาการถึงการออกเดทกับคนอย่างฟางเย่เฉิงซุนและเพื่อนๆของเขาหลงไหลในจินตนาการเหล่านั้นอย่างแน่นอน อย่างไรก็ตามความคิดที่จะเข้าใกล้ฟางเย่ด้วยท่าทางเย็นชานั้นน่ากลัวเกินไป ผู้ชายที่ไม่สามารถบรรลุได้เช่นนี้อยู่นอกเหนือความฝันอันสูงสุดของเฉิงซุน แม้ว่าความอิจฉาอาจมีบทบาทแต่การรู้ว่าฟางเย่แต่งงานกับปิงว่านซึ่งเป็นคนที่มีสถานะน้อยกว่าและมีต้นกำเนิดที่ไม่คุ้นเคยนั้นยากที่จะกลืนลงได้ รู้สึกเหมือนถูกแช่อยู่ในน้ำมะนาวเปรี้ยวจากภูเขามะนาวที่สูงตระหง่านความขมขื่นมีจริง มีอะไรพิเศษเกี่ยวกับปิงว่านใบหน้าสวยขึ้นเล็กน้อยเอวเรียวมากขึ้นรูปร่างดีขึ้นไหม ช่างเป็นแม่มดตัวน้อยจริงๆฮึมแค่อิจฉาเขาขมขื่นมาก โชคดีที่บางคนในแวดวงของพวกเขาได้เข้าร่วมงานแต่งงานของฟางเย่และได้รายงานกลับมาว่าฟางเย่มีสีหน้าเคร่งขรึมมาตลอดเฉิงซุนเชื่อมั่นว่าปิงว่านบังคับการแต่งงานด้วยวิธีการบางอย่างที่คลุมเครือ ฉันเดิมพันได้เลยว่าพวกเขาจะหย่าร้างภายในหกเดือนเขาจำใครบางคนได้อย่างมั่นใจความเชื่อนี้ได้รับการเสริมกำลังมากขึ้นเมื่อเฉิงซุนเข้าสู่รายการทำอาหารยอดนิยม เขาติดตามเรื่อง The Chef Forever ไปแล้วและต้องประหลาดใจเมื่อพบว่าปิงว่านเข้าร่วมถ้าฟางเย่รักปิงว่านจริงๆเขาจะลงทุนและโปรโมทร้านอาหารของปิงว่านที่เกี่ยวข้องโดยตรงไม่ใช่หรือเหตุใดจึงต้องมีรายการทีวี สำหรับเฉิงซุนนี่เป็นหลักฐานที่ชัดเจนของความแตกแยกระหว่างคนทั้งสอง หากไม่ได้รับการสนับสนุนทางการเงินจากฟางเย่เห็นได้ชัดว่าปิงว่านพยายามสร้างชื่อเสียงให้กับร้านอาหารของเขาเอง ในขณะนั้นการดูถูกของเฉิงซุนที่มีต่อปิงว่านกลายเป็นความเห็นอกเห็นใจเล็กน้อยอะไรจะดีขนาดนี้ในการแต่งงานกับฟางเย่หากความสัมพันธ์ของพวกเขาตึงเครียดมาก ในขณะที่เขาดูต่อไปเฉิงซุนก็ต้องยอมรับแม้ว่าจะไม่เต็มใจก็ตามว่าเขากลายเป็นแฟนของปิงว่าน ตรงกันข้ามกับนักเล่นกลที่เจ้าเล่ห์และมีเสน่ห์ที่เขาจินตนาการไว้ปิงว่านกลับกลายเป็นคนที่น่าประทับใจและจริงใจ ตั้งแต่ตอนแรกเขารู้สึกเย้ายวนใจอย่างยิ่งกับอาหารที่ปรุงโดยปิงว่านเพียงแค่เขาลังเลที่จะยอมรับว่าเขาชอบสิ่งที่เรียกว่าคู่แข่งของเขาแล้ว เอาล่ะเขายังไม่ใกล้เคียงกับการเป็นคู่แข่งเลยด้วยซ้ำหลังจากดูตอนที่สองแล้วเขาก็อดไม่ได้ที่จะไปร้านอาหารอมตะและตามใจตัวเองหลังจากมื้ออาหารนั้นการรับรู้ของเขาเกี่ยวกับปิงว่านก็เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง สาวๆปิงว่านไม่ใช่แค่แม่มดเจ้าเล่ห์เท่านั้นเขาเป็นครึ่งเทพจริงๆเฉิงซุนหวังว่าเขาจะแบ่งปันสิ่งนี้กับคนอื่นๆแต่เขากลัวการเยาะเย้ยของพวกเขา ดังนั้นเขาจึงแอบมาเป็นแฟนของปิงว่าน เขาเริ่มเชื่อว่าฟางเย่ขาดรสนิยมด้วยซ้ำการมองข้ามใครบางคนที่เก่งกาจและมีความสามารถอย่างปิงว่านเขาตาบอดหรือเปล่าอะไรจะทำให้เขาพอใจ หากไม่ใช่เพราะความไม่ลงรอยกันอย่างเห็นได้ชัดเฉิงซุนคงอยากจะพาปิงว่านกลับบ้านไปแล้ว จนถึงทุกวันนี้เขายังคงยึดถือความเชื่อเหล่านี้อย่างไรก็ตามหลังจากที่ได้เห็นการสนทนาอย่างใกล้ชิดระหว่างฟางเย่และปิงว่านเขาก็เริ่มสงสัยในสมมติฐานของเขา ความเป็นจริงแตกต่างจากจินตนาการของเขาหรือไม่ ลูกชายนายเฉิงตบไหล่ลูกชายของเขาทำไมถึงงุนงงล่ะคนนั้นที่ได้ไปใช่ไหม เฉิงซุนกลับสู่ความเป็นจริงไม่เป็นไรผมไม่ต้องการมันแล้วเขาไม่สามารถแข่งขันกับเทพธิดาได้และยอมรับว่าเขาจะไม่มีโอกาสนั้นเลย เขาไม่ได้ให้ความสนใจมากนักกับรายการประมูลครั้งต่อไปโดยมุ่งเน้นไปที่ปิงว่านและฟางเย่ทั้งหมดแทน ที่รักผมก็อยากได้สิ่งนี้เหมือนกัน สินค้าประมูลหลายรายการดึงดูดสายตาของปิงว่านและเขาให้ฟางเย่ประมูลสินค้าสามรายการ แม้จะสัญญาว่าจะงดเว้นหลังจากรายการก่อนหน้านี้นาฬิกาข้อมือก็ปรากฏขึ้นและเขาก็ถูกล่อลวงอีกครั้ง ใครบอกว่าคนสุดท้ายคือการประมูลครั้งสุดท้ายฟางเย่ไม่ได้กังวลเกี่ยวกับเงินทองเขาแค่อยากได้รับการดูแลเล็กน้อยจากปิงว่าน ปิงว่านเกาะแขนฟางเย่และร้องว่าที่รักได้โปรดซื้อมันหน่อยเถอะ ฟางเย่ชี้ไปที่แก้มของเขาจูบฉันก่อน มัวผมรักคุณนะที่รักปิงว่านจูบเขาด้วยความเต็มใจเสริมด้วยการประกาศความรัก ด้วยความพึงพอใจฟางเย่ยกไม้พายขึ้น เฉิงซุนอ้าปากค้างด้วยความไม่เชื่อ อย่างสาปแช่งเกิดอะไรขึ้นกับความขัดแย้งและการหย่าร้างที่ใกล้จะเกิดขึ้นในอีกหกเดือนนี้ นี่คือความสัมพันธ์ที่เข้ากันไม่ได้ใช่ไหมนี่คือการแต่งงานบนโขดหินใช่ไหม และคิดว่าครั้งหนึ่งเขาเคยสงสารปิงว่านโดยคิดว่าเขาไม่พอใจกับฟางเย่จริงๆวิบัติคือเขา เห็นได้ชัดว่าพวกเขามีความสุขมากในขณะที่เขาเป็นคนที่น่าสังเวชต่างหาก เขาช่างหลงผิดเสียจริงที่ต้องสงสารพวกเขาเมื่อพวกเขาใช้ชีวิตที่ดีที่สุด เขาอิจฉาเขากลับกลายเป็นมะนาวเปรี้ยวอีกครั้ง เมื่อเฉิงซุนกลับบ้านและเห็นตอนล่าสุดของต้นมะนาวภายในเขาก็เจริญรุ่งเรืองมากยิ่งขึ้น มันไม่เปรี้ยวไปกว่านี้อีกและมีแต่เปรี้ยวมากขึ้นเท่านั้น จบตอนที่หกสิบเอ็ด